อรุณสวัสดิ์ครับครับผมเช้าวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันยี่สิบสี่ วันนี้นะครับจะมีฟุตบอลก่อนก่อนฟีฟ่าเดย์วันพรุ่งนี้ ของช้างศึกนะครับ ยู ยี่สิบสาม ปีครับ เป็นฟุตบอลที่ คล้ายๆกับว่าเอออุ่นเครื่องอะไรก็ว่ากันไปนะครับเราเราได้รับเชิญจากประเทศซาอุนะครับให้เขาไปร่วมฟาดแข่งด้วยนะครับเป็นหนึ่งในแปดทีม <coughs> เนี่ยฮะไปรับแข่งกันสักหน่อยหนึ่ง ยู ยี่สิบสาม ปีนะครับ ยู ยี่สิบสาม ปีเนี่ยจะมีคิว คิวคัดเลือกไปเล่นฟุตบอลโอลิมปิกหรือชิงแชมป์เอเชียนะครับ ยู ยี่สิบสาม ในเดือนเมษายนนะครับ ช่วงสงกรานต์นะครับจนถึงสิบพฤษภาคม ก็เลยเอามาลองทีมกันสักหน่อยแต่สำหรับทีมไทยแล้ว แอดคาร์ว่าคนละชุดกันนะครับเพราะว่าชุดที่ ฟูลทีมของเราเนี่ย มีบางมีบางผู้เล่นนะครับที่ได้มามาเตะอะไรมาเนี่ยแต่ยังไม่ได้มาเต็มร้อยอย่างเงี้ยครับจากข่าวที่ออกมานะอ้างอิงตามข่าวนะครับเว็บไซต์ต่างๆก็เอามารับได้ประโยชน์ครับได้ประโยชน์เอามารับแข้งรับฝีมือกันหน่อยอะไรประมาณนี้ ก็จะมีส่วนหนึ่งเนี่ย จะถูกดันขึ้นไปใน ยู ยี่สิบสาม แล้วก็เหล่านี้เนี่ยจะเป็นอนาคต ทีมชาติชุดใหญ่อยู่แล้วแหละถ้าฝีมือดีๆเนี่ยครับ ทีนี้ เราจะพบกับเกาหลีใต้ก่อนนะครับ ที่ประเทศซาอุคืนนี้ เที่ยงคืน ตีไปเที่ยงคืนนะครับอ่าห้าทุ่มสามสิบห้านะครับ มีถ่ายทอดสดนะครับทางไทยรัฐทีวีนะครับรับชมกันได้นะครับในเวลาดังกล่าว ก็ เราก็ ถือว่าได้ประโยชน์ครับแอดพูดคำเดียวว่าได้ได้ประโยชน์ เออ แล้วก็ทีเนี้ย ชุดนี้เนี่ยครึ่งหนึ่งเนี่ย ก็จะถูก นำไปสู่ฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียที่จะคัดโอลิมปิกนะครับ ในส่วนหนึ่งนะครับ ก็หวังว่า เราจะสามารถทำให้ดีที่สุดนะครับเป็นคัดลำดับนะครับจะเตะกับเกาหลีใต้ก่อนแล้วก็ เรามาดูผลว่าเกาหลีใต้กับไทยเนี่ยใครจะชนะหรือใครจะแพ้ใครจะเสมอแล้วก็ จะไปเขาเรียกว่าอะไรล่ะก็จะไปเตะอีกสองแมตช์เพื่อหาลำดับ ลำดับ ที่ห้าที่สี่ที่สองที่สามอะไรที่ จนถึงแปดนะครับ มีแปดทีมนะฮะก็จะจบทัวร์นาเมนต์ไปคือไปอุ่นเครื่องนะครับก็เลย ใช้คำว่าเออ ดับเบิลยู เอ เอฟ เอฟ ดับเบิลยู เอ เอฟ เอฟ ยู ยี่สิบสาม Championship ลุยชิงแชมป์เอเชียตะวันตกอ่ะยังไงลองรับชมกันกันนะครับ คลิปนี้สั้นๆนะครับว่าคืนนี้มีมีบอลไทยเตะ ยู ยี่สิบสาม อุ่นเครื่องนะครับ ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียที่สนาม อันฟาเตสเตเดียมเวลา ยี่สิบสามจุดสามห้า คิกออฟนะครับ ถ้าไง ติดตามรับชมรับเชียร์กันได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ